ที่เด็กๆที่เนี่ยยังไม่รู้จักกัน รถไฟวิ่งจากชานชาลาไปสถานีกอได้ระยะทาง x กิโลเมตร
รถไฟเป็นยังไงอะครู
ไม่รู้จักรถไฟเหรอ
รู้จักแต่ไม่เคยนั่ง
งั้นไปนั่งรถไฟกัน
ครูนี่ใช่รถไฟไหมครับ
ไม่ใช่ ถ้ารถไฟมันต้องมีเสียง ปูนปูน
ปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูนชึกชัก
สมมุติแพเนี่ยเป็นรถไฟ แล้วก็ให้โรงเรียนน่ะเป็นชานชาลา สถานีกอก็คือบ้านทูน่าที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย แล้วสถานีขอก็คือท่าเรือ โจทย์ถามว่าจากโรงเรียนเนี่ยไปท่าเรือเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ เขียนสมการได้ว่าค่า x เท่ากับ x บวก360เอาเลย แต่เพราะผมเรียนไม่เก่ง และไม่ชอบเรียนหนังสือด้วยเลยมั้ง ผมก็เลยเข้าใจพวกเดียวกันดี สอบปลายภาคใกล้มาถึงแล้ว ผมกับเด็กๆมั่นใจเกินร้อยเลยครับ
สู้เว้ย
ถึงเวลาสอบ เด็กๆทำได้ทุกคนเลยครับ
หนุ่ย มีครูอยู่คนหนึ่งที่เรือนแพ วันหนึ่งเขาสอนโจทย์สมการ แล้วโจทย์มันเกี่ยวกับเรื่องรถไฟ เด็กๆก็เลยงงเพราะเกิดมาไม่เคยขึ้นรถไฟมาก่อน เขาก็เลยขับเรือลากแพไปรอบๆเขื่อน ทำให้มันเหมือนรถไฟ หนุ่ยคิดว่าคนนี้เขาเป็นยังไง?